สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนคนดู ทุกคน วันนี้จะพาไปเล่นเกมฟีนิกซ์ทะยานนะจ๊ะ ไปลุ้นกันเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะเจ็บคอ 40 ก่อนเลย โอ้โห อือหือ 3 ดอก เงียบกริบเลย ลงมาที่ 10 บาทกันก่อนนะทุกคน ออโต้ไปเลย 30 รอบ ตึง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  เปิดเทอร์โบด้วยดีกว่า ตึงตึง ทีไปละ ยังไง ว้าว ดอกนี้145ปึ๊บ โอ้โห ฟรีสปินเข้าว่ะ รอลุ้นกันเลย มีบวกคูณด้วยนะทุกคน 9 รอบยังไง เอ้ย คูณ 5 แล้ว โอ้โหย อุ้ย ดอกนี้ รางวัลก้อนโตทุกคน 368 ไปเลย โอ้ยละ3 รอบ อือหือ ทอง เสียดายทองว่ะ รอบสุดท้าย ว้าว รางวัลก้อนโตจ้า 516 ไปเลย โอ้โห ได้มา 1,000 บาทนะทุกคน ปังอยู่ปังอยู่ 3 2 1 ไป เดี๋ยวเราลงไปที่ 8 บาทกันก่อนเนาะ 30 รอบไป เปิดเทอร์โบไปด้วย มีใครไปลองจิ้มมาบ้างหรือยังทุกคน ว้าว ฟรีสปินอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม คูณ2มาละเทียบเบิ้ลเป็นคูณ4เลยเหรอ คูณ4คูณ6เทียบเพิ่มทีละ2 2อย่างปัง คูณ10แล้วนะจ๊ะณจุดนี้ คูณ12แล้วนะจ๊ะ เหลือ5รอบ คูณ14เชี่ย แดงเกือบครบ อือหือ ขอปังๆสักดอกไอ้เหี้ย โอ้ย จบไป224 บาท ไปต่อไปต่อ อย่าหยุดอย่าหยุด เฮ้ย โอ้ยดอกนี้56เชี่ยมาอย่างอลัง ว้าว free spin อีกแล้วทุกคนไอ้เหี้ยเข้าแล้วเข้าอีก เข้าเก่งชิบหาย เอ้ย รางวัลก้อนโตยเฮ้ย192ไปต่อเลย8 7อุ้ย76เหลือ5รอบนะ สวยอยู่นะวันนี้ free spin เข้าเอาเข้าเอา แตกเอาแตกเอาเลย เหลือ2รอบคูณ22แล้ว เชี่ยรอบสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้โห ได้มา480นะคะทุกคน ธรรมดาที่ไหนวะ ว้าว รางวัลก้อนโตจัดไปเลยจ้า396โอ้โห ปังไม่ไหว เพิ่มเบ็ดกันหน่อยปะล่ะ สัก20เป็นยังไง มา โอ้โห free spin อีกแล้วอ่ะทุกคน เข้า free spin โหดจัดเลยวันนี้ อ่ะ12รอบนะลุ้นไปเลย อ่ะคูณ3ไปละ เออ คูณ4มา โอ้โห รางวัลก้อนโตจ้า430โอ้ my god สวยสัสๆเลย นี่เหี้ยทุนละแค่500 บาทนะ แม่งแตกเอาแตกเอา ปังเอาปังเอาไปเลย เฮ้ย 3อุ้ย ทองก็เยอะ จัดไป รอบสุดท้าย120โอ้โหจบที่712 บาท ว้าว ยังไม่จบทุกคน ยังแตกมาอีก ใครอยากจิ้มที่เดียวกัน อย่าลืมไปจิ้มใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ว้าว รางวัลก้อนโตอีกแล้วทุกคน เชี่ย900โหดสัตว์รัสเซียว่ะ เชี่ย แม่ง ทำไมวันนี้มันปังจังวะ ขึ้น30สักหน่อยอะ อุ้ย เฮีย free spin อีกแล้ว แม่งเข้าได้เข้าเอา เข้าเก่งชิบหาย โอ้โห คูณ4ไปแล้วนะ คูณ6มาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เชี่ยคูณ8อีเหี้ย สวย เชี่ย6รอบ อือหือ มา สวยเว้ยสวยเว้ย โอ้ยมีไว้ เหี้ยเสียดายทองว่ะ รอบนี้มาไม่หนักหรอ รางวัลก้อนโตไม่ขึ้นเลยเหรอ อ่ะได้มา960นะ โอ้โห ปังไม่เลิกจริงๆว่ะ free spin อีกแล้วทุกคน เชี่ยวันนี้แม่งแนะนำเลยนะ ต้องไปจัดนะทุกคน free spin อย่างรัวอย่างจัดอะ ก็สวยอะ เข้าแล้วเข้าอีก อ๋อเมื่อกี้แม่งเสียดายชิบหาย ไป คูณ6แล้วตอนนี้ คูณ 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 คูณ8ไปแล้วจ้า โอ้โห คูณ10เหลือ2รอบ ว้าว เชี่ยไข่เกือบครบ ได้มา270นะคะทุกคน เชี่ยปังไว้ปังไว้ มาว่ะมาว่ะ เชี่ยกูคิดว่า free spin จะเข้าอีก คลิปนี้ยาวหน่อยนะทุกคน แตกไม่พักจริงๆเลย แตกกระจายชิบหายเลย ว้าว151โอ้โห ไม่พักไม่ผ่อนไม่หย่อนไว้เฮ้ย เกือบเข้าอีก ไข่เกือบเข้า ขอเพิ่มเป็น40สักหน่อย เชี่ย อะ ว้าวไข่เกือบเข้าอีกแล้ว โอ้โห ว้าว ว้าวดอกนี้320แต่วันนี้มาเก่งมากค่ะทุกคน โอ้โห คิดว่าไข่เข้า อ่ะขึ้น50แม่งเลย โอเคนะทุกคนวันนี้แม่งพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ได้มาเยอะละ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะอยากจิ้มที่เดียวกันไปจิ้มใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละบ๊าย ไว้มาลุ้นกันอีกนะจ๊ะ